ในวันที่พายุเข้าอย่างต่อเนื่อง แล้วปลาในตลาดก็ไม่มี ไก่ก็เบื่อแล้วค่ะ จัดแบบนี้นะจ๊ะ แกงพุงปลาเลยค่ะ เริ่มที่การเตรียมเครื่อง ขมิ้นไม่ค่อยเน้นนะคะ เน้นไปทางพริกไทยแล้วก็พริกแห้งค่ะ พริกแห้งก็ซื้อมาจากในตะกร้าในติ๊กต็อกนี่แหละค่ะ กินดีเธอ แล้วก็ถูกด้วย แกงพุงปลาผักข้างเรือนค่ะ ผักก็อยู่หลังบ้านแถวๆ บ้านนี่แหละค่ะ ไม่ได้ไปหาไปซื้อมาเลย มีอะไรใส่ไปค่ะ ที่เน้นๆ ต่อร่างนะ มันจะอร่อยมากๆ เลย ได้ยินแม่ค้าที่ร้านบอกว่าพุงปลาขายดี หมดแล้วจ้า ไม่สะเทือนเลยค่ะ เพราะว่ามะใส่เอง ปุ๊กนี่ก็ใส่มาเกือบเดือนแล้วนะ หว่างจะได้กิน ก่อนแกงพุงปลาก็ใหญ่ดี พอแกงเสร็จพุงปลาหายไปหมดละค่ะ เวลาที่แกงต้องชิมก่อนนะ ค่อยปรุง แกงพุงปลาน้ำดำก็กินคู่กับขนมจีนได้นะคะ ก็จะมีความแบบแกงให้น้ำเหลวๆ ขึ้นนิดนึง อย่ามองเป็นน้ำปลาร้านะคะ อันนี้เป็นน้ำพุงปลา ลูกเนียงที่ต้มวันนั้น วันนี้กลายเป็นเนียงดองส้มหอม พร้อมกินกับหนมจีน ช่วงนี้ก็จะเมนูขนมจีนฉ่ำหน่อยนะ